ดังแสงทองส่องกลางใจไทยทั่วลา คือแม่ฟ้าสง่าแคว้นแดนสยาม พระบุญญาแผ่คุ้มไทยทั่วเขตคาม ดุจแสงงามแห่งราชวงศ์พงษ์จักรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นไทยทั้งปวงจากแดนสวงผู้เป็นศรีกิติยากร งามจริยวัตรขัตติย มานากษัตริย์ คู่บุญฉัตรพ่อภูมิพลสกลแส่ซอง รักป่าดินน้ำล้ำค่าสินแผ่นดินทองโลกยกย่องเถิดพระบารมีศรีพัทไทย ถวายบังคมก้มกราบพระบาทแม่ ด้วยรักแท้แด่แม่นั้นไม่หวั่นไหว น้อมส่งเสด็จ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะ สำหรับบทเพลงที่จบลงไปนะคะเป็นบทเพลงแห่งความอาลัยแม่แห่งแผ่นดินจะทำโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะประพันธ์คำร้องและทำนองโดยพันเอกกิรชิตคุณาวงศ์ค่ะวันนี้นะคะก็นำเรื่องราวข่าวสารที่คุณผู้ฟังต้องฟังกันเลยนะคะในวันนี้ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการไปเลือกตั้งนะคะในวันที่แปดกุมภาพันธ์ค่ะคือถ้าใครนะคะไปวันที่แปดกุมภาพันธ์เรียบร้อยนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าบางคนค่ะอาจจะติดภารกิจไม่สามารถไปได้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการที่จะ แจ้งนะคะ เลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้ก่อนนะคะ หรือว่าเลือกตั้งนอกเขต คือเขตที่ตัวเองอาจจะไปต่างจังหวัดนั้นๆนะคะ หรือว่ามีการทำธุระอย่างอื่นไม่สามารถที่จะเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ได้ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาบอกกล่าวคุณผู้ฟังกันละค่ะว่าเราจะต้องทำอย่างไรถ้าเรานั้นไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้นะคะ คนไทยทุกคนนั้นจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วไป หรือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ โดยการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ผู้มีสิทธิ์จะได้รับบัตรเลือกตั้งนะคะ สองใบก็คือเลือกสสระบบแบ่งเขต และก็เลือกสส แบบระบบบัญชีรายชื่อนอกจากนี้แล้วนะคะ ในวันนั้นก็จะมีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งจัดให้มีการออกเสียงตรงกับวันเลือกตั้งใหญ่ก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ แต่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสสและการออกเสียงประชามติได้นะคะ จะต้องแจ้งที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะเสียสิทธิ์อะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้ดิฉันก็นำรายละเอียดมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ การแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์นะคะ เลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ เลือกตั้งสสนะคะ แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้ง เจ็ด วันค่ะ ก็คือระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือหลังวันเลือกตั้ง เจ็ด วันนะคะ ก็คือระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ สำหรับการออกเสียงประชามตินะคะ แจ้งได้ก่อนวันออกเสียง หลังวันประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติ ระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ไปจนถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็หลังวันออกเสียงนะคะ ก็คือระหว่างวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ต้องแจ้งอยู่ในช่วงก่อนหรือว่าหลังนั่นเองนะคะการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งใดที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เนื่องจากว่ามีเหตุอันสมควร ให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ภายใน เจ็ด วันนะคะ ก่อนการเลือกตั้ง หรือว่าภายใน เจ็ด วันหลังการเลือกตั้งนั่นเองค่ะโดยทำเป็นหนังสือนะคะ ซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชน และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านสามารถทำได้นะคะ โดยการที่จะไปแจ้งด้วยตัวเอง หรือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปยื่นแทน หรือจะเป็นการจัดส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนค่ะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือการแจ้งเหตุผ่านเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท โก ดอท ที เอช นะคะ หรือในแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ ทางเว็บไซต์สำนักบริหารการทะเบียนกระทรวงมหาดไทยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ อาร์ เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ นี่ก็เป็นช่องทางนะคะ ถึง ห้า ช่องทางด้วยกันในการที่เราจะแจ้งเหตุนะคะ ก่อน เจ็ด วัน แล้วก็หลัง เจ็ด วันนะคะ เลือกเอาว่าจะแจ้งเมื่อไหร่นะคะสำหรับเหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสค่ะ ก็จะต้องเป็นเหตุนะคะ เช่นมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ค่ะเดินทางออกนอกราชอาณาจักรและไม่ได้แจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักร มีถิ่นที่อยู่ห่างไกลนะคะ จากที่เลือกตั้งเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรค่ะ หรือว่าจะเป็นมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่คณะกรรมการได้กำหนดเอาไว้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ กรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้แจ้งเหตุไว้แล้ว และเหตุดังกล่าวนั้นได้สิ้นสุดลง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ ก็คือสมมุติว่าเราอาจจะป่วยก็คาดการณ์ว่าจะไม่หายภายในช่วงวันเลือกตั้ง แล้วเราก็เลยแจ้งไว้ก่อนนะคะ ก่อนวันเลือกตั้ง แต่ปรากฏว่าอยู่ๆยาดีหายก่อนนะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ก็เดินไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ปกติในวันที่ แปด กุมภาพันธ์เลยนะคะ หากไม่ไปเลือกตั้งและไม่แจ้งเหตุนะคะ ไม่อาจไปเลือกตั้งสสได้ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองนะคะ สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็คือไม่ได้นั่นเองนะคะ สำหรับในตำแหน่งเหล่านี้ แล้วก็จะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะ ในการสมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะการปกครองท้องที่ค่ะถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภา ฝ่ายการเมือง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภาค่ะ ห้านะคะ ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นหรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ การแจ้งเหตุนะคะที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติในปีนี้ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ออกเสียงต่อนายทะเบียนอำเภอหรือว่านายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตท้องที่ โดยต้องแจ้งล่วงหน้านะคะ ก่อนวันออกเสียงหรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันออกเสียงค่ะ โดยมีช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือแจ้งด้วยตนเอง หรือว่าทำหนังสือมอบหมายให้บุคคลอื่นไปแทน จัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน แล้วก็การแจ้งเหตุผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ ทั้งนี้การแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ก่อนวันออกเสียงไม่เป็นการตัดสิทธิ์ที่ผู้นั้นจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะ เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์ออกเสียงก็ต้องประกอบไปด้วยเหตุดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง คือมีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปในพื้นที่ห่างไกล สอง นะคะ เจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ในการออกเสียงได้ สาม ค่ะ ก็คือเป็นคนพิการหรือทุพพลภาพนะคะ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์ออกเสียงได้ค่ะ สี่ นะคะ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรและก็ไม่ได้แจ้งความประสงค์ของการใช้สิทธิ์ออกเสียงนอกราชอาณาจักรเอาไว้ห้า ค่ะ ก็คือมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลนะคะ จากที่ออกเสียงเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร แล้วก็ หก ค่ะ ก็คือเหตุสุดวิสัยนะคะ หรือว่ามีเหตุอื่นนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าหากไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง แล้วก็ไม่แจ้งเหตุที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียง ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันกับของสสนะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ถูกจำกัดนะคะ ในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น หรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์นะคะ ถูกจำกัดสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกในการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ค่ะสามนะคะ ก็ถูกจำกัดสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมือง และก็ข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภาค่ะ สี่นะคะ ก็ถูกจำกัดสิทธิ์ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น และก็ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็ถูกจำกัดในการเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีขอความเห็นชอบในการออกเสียงตามมาตรา เก้า วงเล็บ ห้า นะคะ การถูกจำกัดสิทธิ์นั้นก็ให้มีกำหนดเวลาครั้งละ สอง ปี นับตั้งแต่วันเลือกตั้งหรือว่าวันออกเสียงนะคะ ครั้งที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือว่าออกเสียงไม่ไปใช้สิทธิ์เหมือนกันค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเกิดว่าไม่คิดว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าจะไม่ได้ลงการเมืองไม่ว่าจะใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ คือแต่ถ้าไม่คิดจะลงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็หนึ่งเสียงของคุณผู้ฟังเนี่ยมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงประเทศอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ ทุกๆท่านเนี่ยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นการที่เราแสดงออกด้วยนะคะ ที่เราอยากจะได้คนแบบไหนได้พรรคแบบไหนอยู่ในเขตของเรา หรือว่าอยู่เข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าจะเลือกใครอย่างไรบ้างนะคะ ก็อย่าลืมข้อห้ามต่างๆด้วยนะคะ ในช่วงวันก่อนเลือกตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ไม่จำหน่ายสุรานะคะ คือไม่ซื้อสุราในช่วงนั้นคือเขาไม่ขายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็การไปเลือกตั้งเนี่ยนะคะ ก็ระมัดระวังกันนิดนึง หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็คือการสวมใส่เสื้อหรือว่าเครื่องประดับที่มีสัญลักษณ์ของพรรคนะคะ สีหรือหมายเลขของพรรคนะคะ รวมไปถึงการโพสต์ข้อความภาพหรือคลิปหาเสียงบนโซเชียลมีเดียด้วย การแจกเอกสารหาเสียงใกล้กับหน่วยเลือกตั้งนะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นในช่วงของวันก่อนหน้าเนี่ยคือวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์เนี่ยเขาไม่ให้ทำใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็มีโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำเนี่ยเพราะว่าเป็นข้อห้ามหลักใหญ่ใจความเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปห้ามจำหน่ายแจกจ่ายหรือว่าจัดเลี้ยงสุรานะคะ ทุกประเภทเลยในช่วงวันก่อนการเลือกตั้งนะคะ มีผลแน่นอนนี่เราคงทราบกันดี อีกอย่างหนึ่งคือห้ามเผยแพร่ผลสำรวจความเห็นหรือว่าโพลเนี่ยแหละค่ะนะคะ ที่มีลักษณะชี้นำหรือว่ากระทบกับการตัดสินใจนะคะ ก็ไม่ให้ทำเช่นกันนะคะ ก็ห้ามซื้อสิทธิ์ขายเสียงจัดเลี้ยงมหรสพอันนี้ทราบกันอยู่แล้วนะคะสำหรับเรื่องของการรับเงินขายสิทธิ์เนี่ยนะคะ เพื่อแลกกับการลงคะแนนเนี่ยใครที่ทำเนี่ยมีโทษฝ่าฝืนเนี่ยก็อาจจะจำคุก หนึ่งถึงห้า ปี ปรับไปถึง หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ แล้วก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ใดๆอีกมากมายเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วยังห้ามพนันนะคะ เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งหรือประชามติ ห้ามผู้ไม่มีสิทธิ์ใช้บัตรประชาชนของผู้อื่น หรือว่าบัตรปลอมไปทำการโหวตนะคะ ไปทำการลงคะแนน ห้ามใช้บัตรอื่นนอกจากที่ได้รับจากเจ้าหน้าที่นะคะ ห้ามนำบัตรที่เราใช้เลือกตั้งเนี่ยห้ามนำออกจากหน่วยเลือกตั้ง ห้ามทำเครื่องหมายที่สังเกตได้นะคะ บนบัตรเด็ดขาดนะคะ ห้ามถ่ายภาพบัตรที่ลงคะแนนด้วยนะคะ ห้ามแสดงบัตรที่ลงคะแนนให้กับผู้อื่นเห็น ห้ามจงใจทำลายหรือว่าทำให้บัตรเนี่ยชำรุดนะคะ ห้ามนายจ้างขัดขวางลูกจ้างในการที่ไปลงคะแนนนะคะ หรือว่าหน่วงเหนี่ยวในการใช้สิทธิ์ ห้ามขัดขวางการไปโหวตหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ห้ามจัดยานพาหนะนะคะ ขนผู้มีสิทธิ์ไปโหวตโดยที่ไม่เก็บค่าโดยสารนะคะห้ามเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือละเลยหน้าที่ แล้วก็ห้ามนับคะแนนผิดโดยจงใจนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อห้ามต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงวันเลือกตั้งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ